สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดรไมเออร์ เราอยู่ในศึกรักสังเวียนล้านในรอบ Quick Round นะครับตอนนี้นะครับเหลือคู่รักนักสู้อยู่บนเวทีหกคู่นะครับสะสมเงินเข้ากองกลางแล้ว สองหมื่นแปดพัน บาทเอาละมองหน้ากันให้ดีครับหนึ่งในหกคู่นี้จะได้เงินรางวัลที่สะสมมากลับบ้านไปเพียงคู่เดียวนะครับเอาละมาถามคู่แรกดีกว่าคุณบุ๋มกับคุณต้อมเจอกันตั้งแต่ครั้งแรกคือเจอที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนค่ะ
ตั้งแต่ชั้น
มสอง
มสอง และคือเป็นแฟนกัน ตั้งแต่มสองจนถึงปัจจุบันแต่งงานกันมีลูกสามแล้ว โอ้โหถือว่าเป็นแฟนคนแรกของเราเลยไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณต้อมล่ะ
ใช่ครับ
โห หวานจริงๆนะครับเอาล่ะวันนี้ต้องมาพิสูจน์กันนะครับว่าความหวานนี้จะทำให้ยืนอยู่เป็นคู่สุดท้ายในศึกรักสังเวียนล้านได้หรือไม่คุณเปิ้ลและคุณอุ้ยล่ะครับ กี่ปีนะฮะของคุณ
อ่า
คบกันมา
คบกันมาสิบสองปีครับ
สิบสองปีเหมือนกันโอ้โหแล้วคู่นี้ล่ะคุณนิวคุณท็อป
คบกันห้าปีครับ
ห้าปี
ห้าปี อ่าแล้วใครใครเป็นคนเข้าไปจีบกันใครก่อนอ่ะ
ก็ ผมเนี่ยแหละครับชอบเขาเขาเขาแสนรู้ดีครับ
อ่า
แต่ว่าเวลาจีบเราเราเป็นคนจีบก่อน
นี่ผมว่าคุณแสนรู้คุณไม่เถียงผมเลยเหรอเนี่ย
เอ้าเหรอ
เออฮะ
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณนิวคุณนิวเข้าไปจีบคุณท็อปก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราประทับใจอะไรในตัวเขา
เขาก็แปลกๆไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ
อ๋อคือแบบ
คือคุณนิวชอบของแปลก
ไม่ใช่ผมผมหล่อแปลกๆครับ
ค่ะ
อ๋อหล่อแปลกๆคนนี้เขาบอกคารมคมคายเมื่อ
หล่อแปลกๆครับ
ค่ะ
เช้ามายังไงครับ
เมื่อเช้าผมมารถบัสครับแต่ไม่ใช่รถบัสคันเดียวนะฮะ
มีรถอะไรบ้างครับ
รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮุนไดเปอร์เช่ปาเจโร่วีโก้โตโยต้าฟอนเนอร์ลัมโบกินี่ซิตี้แคมรี่ทีด้าไททันวอลโว่นิสสันฟอร์ดบีเอ็มดับเบิลยูมิตซูซูบารุ
โอ้โห
แต่เผอิญว่าวันนี้ผมไม่มีตังค์เลยเหมาตุ๊กตุ๊กมา
เอาแล้วที่เมื่อกี้ไล่ๆอ่ะ
อ๋อไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่ใช่รถคุณไม่ไม่ใช่รถคุณเหรอ
ไม่มีครับไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้คุณไล่อย่างเงี้ยเลยคุณนิวเลยหลงคารมคุณใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเอาละแหมมาต้อง
เล่นมุกอะไร
ฮะ
เล่นมุกเหรอเมื่อกี้
แฟนกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นแฟนกันไหมเนี่ย พี่พี่ครับแฟนแฟนผมไหมเนี่ย
เออนะผมก็อยากรู้เหมือนกัน เออเอาละเอามาทางด้านนี้กันบ้างคุณโจ้กับคุณกุ๊กครับ
ครับผม
เออไปรู้จักกันเจอกันที่ไหน
ที่สำนักงานบัญชีครับทำงานอยู่ที่เดียวกัน
สำนักงานบัญชีทำงานอยู่ที่เดียวกัน
น้องฝึกงาน
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นคุณเป็น
เป็นพนักงานใน
ในบริษัทนั้นแล้วคุณกุ๊กล่ะ
ใช่ครับ
เป็นน้องฝึกงานค่ะ
เป็นน้องฝึกงานโอ้ เรียกว่าสมภารกินไก่วัดนั่นเอง คบกันมานานแค่ไหนแล้ว
ห้าปีครับ
ห้าปีแล้วนะครับคู่นั้นล่ะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณเปิ้ลนะฮะ
สี่สี่ปีครับสี่ปีนิดๆสี่สี่ห้าปีสี่
สี่สี่ห้าปีใช่
ครับผมประทับ
ห้าปี
อืม
ใจอะไรในตัวซึ่งกันและกันคุณเปิ้ลประทับใจอะไรในตัวคุณนิว
จริงๆเราเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันค่ะแล้วก็แบบมองตากันไปมองตากันมาอื
อืม เลยลูก
ม
เหมือนประกาศเลยครับ
สองเลย อ่ะแล้วคู่นั้นล่ะครับคุณไอด้าคุณเบน
สองสามปีครับสองสามปี
สอง ประมาณสองสามปีใช่
คบมาสองสองปีกว่าแล้วประทับใจอะไรตัวคุณเบนครับ
สองปีกว่า ก็เขาก็เป็นคนน่ารักค่ะ
เป็นคนน่ารัก
ใช่สม่ำเสมอ
คุณไอด้าแล้วลูกน้องลาลาเบลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าติดคุณเบนด้วยเหมือนกัน
มากค่ะเขาตามใจ
เอาล่ะตอนนี้รู้จักความรักของทั้งหกคู่บนเวทีแล้วเงินสะสมอยู่ สองหมื่นแปดพัน บาทจะมีเพียงคู่เดียวเท่านั้นแหละครับที่จะได้เงินจำนวนนี้ซึ่งอาจจะต้องมากขึ้นมากขึ้นนะกลับไปเป็นคู่เดียวมาสะสมกันต่อเลยควิกลาวรอบต่อไปเริ่มที่คุณบุ๋มครับ ตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มนุษย์เพศเมีย
ผู้หญิงค่ะ
ถูกต้องครับผู้หญิงครับ สามหมื่น บาทครับ มาต่อที่คุณเปิ้ลกันเลยครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สีแดงอ่อน
ชมพู
ถูกต้องครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับ มาถึงคนต่อไปครับคุณนิวครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้ศึกษาเล่าเรียนซึ่งอยู่ในความดูแลคุ้มครองของอาจารย์ถูกต้องครับลูกศิษย์ครับ
ลูกศิษย์
สามหมื่นสี่พัน บาทมาถึงคุณกุ๊กครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ต้องเป็นอย่างนั้นต้องทำขาดไม่ได้
จำเป็นค่ะ
ถูกต้องครับจำเป็นครับ สามหมื่นหกพัน บาท มาถึงคุณเปิ้ลครับแม่ดูมีแบบหายใจลึกๆแปลกๆครับสิบวินาทีตั้งสติให้ดีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชิ้นส่วนของร่างกายถูกต้องครับอวัยวะ
อวัยวะค่ะ
สามหมื่นแปดพัน บาท เอาล่ะเขาตอบกันมาได้ห้าคู่ติดกันแล้วมาถึงคู่สุดท้ายของควิกราวรอบนี้คุณไอด้าครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
แล้วตอบได้อย่างเร็วด้วย
สนุกสนานเบิกบานใจ
รื่นเริงค่ะ
ถูกต้องครับรื่นเริง สี่หมื่น บาทสะสมไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหวันนี้เปิดมา Quick Round รอบนี้ตอบถูกทุกคนเลยทีเดียวเอาล่ะใครจะตกเป็นคู่ต่อไปเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand กับศึกรักสังเวียนล้านในรอบ Quick Round นะครับตอนนี้นะครับเงินกองกลางสะสมอยู่ถึง สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวเหลือคู่รักอยู่บนเวที หก คู่ครับเริ่ม Quick Round รอบต่อไปที่คุณบุ๋มเลยครับตั้งสติให้ดีนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ บอกแจ้งพูด บอกแจ้งพูด
กล่าวค่ะ กล่าว
ถูกต้องครับกล่าวครับ โอ้โหเหลือสองวินาทีเท่านั้นตอนนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทครับคนต่อไปคุณเปิ้ล ตั้งสติให้ดีนะครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รอยเปื้อน
คาบ
ถูกต้องครับ สี่หมื่นสี่พัน บาทครับคราบนั่นเองเอาล่ะคนต่อไปคุณนิวสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ กีดกั้นสกัด
ขาด
ไม่ใช่ครับกีดกั้นสกัด
พลาด
เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ
ขจัดขจัด
เร็วครับเร็วครับหมดเวลาครับ คุณท็อป
จาดอะไรมันสกัดได้จาดอะ
คำตอบที่ถูกคือ
ขวางครับ
ถูกต้องครับขวาง คุณนิวเกิดอะไรขึ้น
คิดไม่ออกค่ะ
คิดไม่ออกคุณนิวครับ อยากเห็นเขาตกไหม
อ๋อ
ค่ะ
อยากให้ตกไปสภาพแบบไหน
เอาแบบเวอร์เวอร์แล้วก็ตกไปเลยค่ะ
เหวอเหวอตกไปเลยเชิญเชิญเชิญ ยังสะสมอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทแต่ตอนนี้เหลือคู่รักบนเวทีห้าคู่เท่านั้นคู่ต่อไปคุณกุ๊กครับมาลุ้นกันว่าสิบวินาทีนี้จะตอบได้หรือไม่กับคำถามนี้ครับ ร้องเบาๆเรื่อยๆด้วยความเจ็บปวด
คลางค่ะ
ถูกต้องครับ สี่หมื่นหกพัน บาทครับ มาถึงคู่ของคุณเปิ้ลและคุณนิวสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เอาชนะทำให้ราบ
ปราบค่ะ
ถูกต้องครับปราบ สี่หมื่นแปดพัน บาทสะสมไปแล้วมาถึงคู่สุดท้ายของรอบนี้คุณไอด้าและคุณเบน สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เรียงคู่กันไป
ขนานค่ะ
ถูกต้องครับขนานครับ ห้าหมื่น บาทครับ เอาล่ะ Quick Round รอบนี้นะครับตกไปหนึ่งคู่เหลือห้าคู่อยู่บนเวทีอย่ารอช้าสะสมเงินกันต่อเลยดีกว่าตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ประกบเข้าให้แน่น
ขนาบค่ะ
ถูกต้องครับขนาบครับ ห้าหมื่นสองพัน บาท เอาละคนต่อไปคุณเปิ้ลครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ พังแตกทำให้แตกพัง นึกอะไรได้พูดออกมาครับพังแตก
ทลาย
ถูกต้องครับทลายครับ คุณอุ้ยเหมือนเหมือนแทบจะเป็นลม นะครับแม่กว่าเขาจะตอบออกมาตอนแรกยืนยิ้มอย่างเดียวเลยนะฮะคุณเปิ้ลโอ้โหแล้วตอบถูกจนได้ทลายนั่นเอง ห้าหมื่นสี่พัน บาทสะสมไปแล้วมาถึงคุณกุ๊กครับ แม่มันกลับมาเร็วเหลือเกินนะตอนนี้
เร็วมากค่ะ
ตั้งสติให้ดีสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ให้มอบให้ใช้กับพระ
ถวายค่ะ
ถูกต้องครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทครับ ความกดดันมาเยือนคุณเปิ้ลอีกแล้วครับ ตั้งสติให้ดีหายใจลึกๆสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ครั่นครามกลัวเพราะเคยรู้ฤทธิ์มาแล้ว
ขยาดค่ะ
ถูกต้องครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ เอาล่ะแหมรอบนี้ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวมาถึงคุณไอด้าครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ขับไล่ทำให้สิ้นไป
เอ้ยกำจัดค่ะ
ถูกต้องครับ หกหมื่น บาทครับ เดี๋ยวแล้วตอนแรกเอ้ยอะไรเอ้ย มัน
จะแบบว่ากับสำรับมันซ้ำแล้วอ่ะ
อ๋อเป็นนึกถึงคำที่ซ้ำไปแล้วโอ้โหรอบนี้ตอบกันอย่างรวดเร็วนะครับไม่มีใครตกไปด้วย หกหมื่น บาทสะสมไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มสะสมกันต่อที่คุณบุ๋มครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แพ้ไม่มีทางสู้
จำนนค่ะ
ถูกต้องครับจำนนนะครับ หกหมื่นสองพัน บาท มาถึงคนต่อไปที่คุณเปิ้ลครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำเสียงขู่
คมขู่
ไม่ใช่ครับ
คำราม
ถูกต้องครับคำรามครับ หกหมื่นสี่พัน บาทครับ มาถึงคุณกุ๊กครับสิบวินาทีครับต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คัดลอก
จำแนก
ไม่ใช่ครับ เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาคัดลอก มาถึงคุณกุ๊กครับสิบวินาทีครับต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ คัดลอก
จำแนก
ไม่ใช่ครับ เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมาคัดลอก
สำเนาสำเนา
ฮะ
สำเนา
ถูกต้องครับสำเนาครับ หกหมื่นหกพัน บาทครับ โอ้เกิดอะไรขึ้น คุณโจ้ ทำไมเหงื่อแตกเลยอะ
เออผม
ทำไม
นานเหลือเกิน
มันนานไปหน่อยใช่ไหมโอ้โหผ่านไปได้อย่างหวุดหวิดมาถึงคู่ต่อไปครับคุณเปิ้ล มาทีไรยิ้มแย่ๆทุกทีเลยทีเดียวเอาล่ะสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แนวแถวแถบถิ่น
สำเนาค่ะ ลำเนาค่ะ
ถูกต้องครับลำเนาครับ หกหมื่นแปดพัน บาทเดี๋ยวเดี๋ยวสำเนาเขาตอบไปแล้วจะสำเนาเขาไปเป็นคำตอบตัวเองไม่ได้นะฮะมันคือลำเนานั่นเองนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทเอาละไปถึงคู่ต่อไปคุณไอด้าสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผู้เป็นต้นคิดในการประดิษฐ์หรือสร้างแบบแผนขึ้น
ต้นต้นตำรับค่ะ
ถูกต้องครับต้นตำรับครับ เจ็ดหมื่น บาทสะสมไปแล้วตอนนี้ศึกรักสังเวียนล้านรอบควิกราวนี่ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวไม่รู้สู้เพื่อเงินหรือไม่อยากให้สามีเราตกลงไปก็ไม่รู้ มาลุ้นกับคุณบุ๋มครับสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รู้สึกหวาดเสียวมีอาการขนลุกขนพองตามมาด้วย
ขยะแขยง
ไม่ใช่ครับ เร็วครับรู้สึกหวาดเสียวมีอาการขนลุกขนพอง
ขยาด
ไม่ใช่ครับ หมดเวลาครับ คุณต้อมตอบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ด้วยมีใครตอบได้ไหมครับ รู้จักสยดสยองไหม
อ๋อ นี่แหละสยดแน่
ถูกป่ะ คุณต้อมครับ รู้จักคำนี้ไหม
นี่แหละ
เริ่มจะรู้จักแล้วครับ
เริ่มจะรู้จักแล้วทำไมคุณบุ๋มแบบหัวเราะเลยอ่ะนี่แหละ แล้วคุณบุ๋มมีอะไรอยากจะบอกคุณต้อมหน่อยไหม
ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ทำดีที่สุดแล้วก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วจริงๆอยากให้เขาไปแบบไหนอ่ะ เอารู้ตัวไม่รู้ตัว
ไม่รู้ก็ได้ค่ะ
ไม่รู้ตัวด้วย
<laughs>
เขาเป็นคนตกใจง่ายไหม
ไม่รู้ตัวใช่ไหมฝากแว่นด้วยนะ
ไม่ค่ะ อะค่ะ
ฝากแว่นด้วย พร้อมจะไม่รู้ตัวยังคุณต้อม
พร้อมครับ
ยืนตรงๆ หายใจลึกๆอย่ากางแขนยืนตรงๆหายใจลึกๆหายใจครั้งที่หนึ่ง หายใจครั้งที่สอง รอบนี้ประเดิมคู่แรกตกไปทันทียังสะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทมาถึงคู่ต่อไปคุณเปิ้ลครับ สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ศูนย์หายไปรับไป เร็วครับศูนย์หายไปรับไป เร็วครับ เร็วครับศูนย์หายไปรับไปเร็วครับหมดเวลาครับ คุณอุ้ยตอบได้ไหม
ได้ครับ อันตรธาน
ถูกต้องอันตรธาน
แล้วกำลังจะอันตรธานหายไปแล้ว
อ๋อคุณกำลังจะอันตรธานไปคุณกำลังจะสูญหายไปคุณกำลังจะรับไปเหรอ
ยากอ่ะ
ใช่ครับ
คุณเปิ้ลเกิดอะไรขึ้นครับเคยได้ยินคำนี้ คุ้นคุ้นไม่เคยด้วย อยากเห็นสามีเราอันตรธานไปไหม ไม่สายหัวไม่ไม่อยากไม่อยากทำไมยิ้มอ่ะ
ไม่อยากเห็น
ฮะ คุณเปิ้ลพร้อมไหม คุณอุ้ยอ่ะ
พร้อมครับ
เชิญครับ มองหน้ากันสักนิดไหมฮะหนึ่งในสามคู่นี้แหละครับอย่างน้อยตอนนี้ เจ็ดหมื่น บาท จะเป็นของคู่ใดคู่หนึ่งในสามคู่นี้นั่นเอง จะเป็นของคู่คุณกุ๊กหรือไม่ต้องมาลุ้นกันสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ รูปพรรณสันฐานของช้างต่างๆซึ่งดีและชั่ว เร็วครับ
ราชภัฏรชภัฏ
อะไรนะครับ
รชภัฏ
ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
รชภัฏ
ไม่ใช่ครับมีใครได้ไหมครับคชลักษณ์คุณเปิ้ลตอบถูกครับ ถูกไหม คชะก็คือช้างอ่ะลักษณ์ก็คือลักษณะนั่นเองคชลักษณ์
อืมค่ะ
เอาล่ะคุณโจ้โอ้โหเหมือนรู้ตัว
ครับผม
เอาแบบไปแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว
เอารู้ตัวดีกว่า
เอารู้ตัวด้วยคุณกุ๊กอยากให้เขารู้ตัวไหม
ครับผม
รู้ตัวค่ะ
อยากให้รู้ตัวนะคุณกุ๊กครับพูดคำว่าไปให้ผมฟังหน่อย
ไป
ยังสะสมอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทแต่เหลือคู่รักบนเวทีเพียงสองคู่เท่านั้นครับ โอ้โห อยู่ที่คุณแล้วคุณเปิ้ลโอ้โห
กดดันจังเลย
มาลุ้นกันว่าจะตอบข้อของตัวเองได้หรือไม่สำหรับคุณเปิ้ลสิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ไล่ออกไปจากหมู่ไม่คบค้าสมาคมด้วย
อะไรอ่ะ
เร็วครับไล่ออกไปจากหมู่ไม่คบค้าสมาคมด้วย
รัก
เร็วครับ
ไม่รู้ว่า
หมดเวลาครับ
อะไรอ่ะ
คุณไอด้าเหมือนจะตอบได้
อัปเปหิค่ะ
ถูกต้องครับอัปเปหิ
ครับ
และในที่สุดนะครับเราได้ผู้ชนะในศึกรักสังเวียนล้านรอบควิกลาวได้แก่คุณไอด้าและคุณเบน เจ็ดหมื่นบาทครับ
ไม่ใช่ ตอน
ทำไมนะคุณไอด้า
ก่อนมาดูดวงกันค่ะ แล้วในดวงบอกว่าจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ว่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
อ๋อผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห คุณเปิ้ลแหมของคนอื่นตอบได้พอมาถึงตัวเองทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ มันตื่นเต้นนะคะ
มันยากผมว่ามันยากนะ
ยากใช่ไหม
ยากด้วย
มันไม่รู้
แต่คุณเปิ้ลรู้จักคำนี้
รู้จักค่ะ
อัปเปหิแต่มันจังหวะมันสิบวินาทีมันเร็วไปเหลือเกินโอ้
ครับ
ค่ะ
โหคุณนิวน่าเสียดาย
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
ถือว่าคุณเปิ้ลทำเต็มที่แล้ว
ใช่แล้วครับ
คุณเปิ้ลครับถึงเวลาที่คุณนิวเขาจะต้องตกไปแล้วอยากให้เขาตกไปในสภาพแบบไหนดี
ค่ะ เอาแบบหล่อๆแล้วกันนะพ่อนะ
อืม แบบไหนก็ได้ครับ
แม่ขอโทษ
แบบไหนก็ได้อยู่ที่คุณเปิ้ลเลย
งั้น
อ่า
งั้นตกเลยดีไหมคะ
คุณเปิ้ล นับหนึ่งถึงสามให้ผมฟังหน่อย
หนึ่งสองสาม
เอ่อเมื่อกี้พลาดที่คำว่าอเปหิครับอ่าซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไร รอบหน้าก็เดี๋ยวจะทำให้ดีที่สุดครับ เพื่อที่ไม่ให้เขาตกลงไป
แสดงความยินดีกับศึกรักสังเวียนล้านรอบ Quick Round คุณไอด้าและคุณเบนเจ็ดหมื่นบาทครับ ได้เงินแล้ว แต่เห็นคนอื่นตกไปแล้วคุณไอด้าอยากเห็นคุณเบนตกไปบ้างไหมครับ
อยากค่ะ
อยากทำไมแบบเราไม่คิดสักนิดนึงเลยเหรอ
ไม่ก็รอบที่แล้วเรามาเราตกแล้วไงเราอยากให้เขาสัมผัสประสบการณ์นี้บ้าง
อ่า อย่างนั้นเลยคุณเบนพร้อมจะรับความรู้สึกนั้นไหม
พร้อมครับผมจริงๆผมก็อยากลองตกลงไปด้วยอยากรู้ว่าเป็นยังไงครับ
อ๋อเหรอ อยากรู้ด้วย
ใช่
คุณไอด้าอยากจะนับเองไหม
ไม่นับดีกว่าค่ะเอาแบบไม่รู้ตัว
เอาแบบไม่รู้ตัวเอาแบบไปแบบไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ เอาละครับศึกรักสังเวียนล้านในรอบที่ผู้หญิงตอบและผู้ชายตกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเขาทั้งสิบคู่จะกลับขึ้นมาใหม่นะครับในรอบที่ผู้ชายจะตอบและผู้หญิงจะตกนะครับใครจะเป็นผู้ชนะต้องมาลุ้นกันนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลอรีเอ วีโวสมาร์ทโฟนวาสลีนยูโรเค้กอาหารเช้าซีเรียลโฮเกนเนสเล่โกโก้ครันช์แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมแบรนด์รังนกแท้ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและน้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตน้ำเดียวครับ ท่านผู้ชมที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านมาที่บริษัท ZENSE Entertainment ตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาพบกับความสุขในศึกรักสังเวียนล้านได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ